ดีเฮลท์วาไรตี้สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน คุณรู้จักโรคชราหรือไม่
โรคชราเหรอครับ
รู้จัก
รู้ครับ
ไม่
รู้ครับ
แก่ตามอายุอะ
โรคชราแก่ก่อนแก่ก่อนกำหนดมั้ง
เอ่อรู้จักครับ
รู้จักครับ
รู้แต่ว่ามันเป็นวัยอะค่ะ มันไม่ใช่โรค
พวกที่หลงหลงลืมลืมที่จำอะไรไม่ได้นะครับ
มันไม่น่าจะเป็นโรค มันอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเครื่องจักรอะไรเงี้ย เออพอใช้งานไปงานๆก็คือเสื่อมสภาพอะค่ะ
ก็โรคชราทำให้เราหน้าเหี่ยวแล้วก็กระดูกเสื่อม
เออก็ก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลานะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าโรคชราคืออะไร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง G Arvee สัญจร วันนี้มาถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกท่านจะมีเซอร์ไพรส์ว่าบ้านหลังนี้ทานกันยังไงนะคะลุงสอนฟังตัวเลขแล้วแบบแอบอุบไว้ก่อนนะคะ เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวรอฟังจากเจ้าตัวเองนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วสวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ่าผมชื่อเล่นชื่อเก้าชื่อจริงชื่อจำลองนามสกุลทับพ่วง
ค่ะ ค่ะ พี่เก้านะคะ พี่เก้าขาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด ก่อนทานอาหารเสริม G Arvee น้ำมันปลาแล้วก็ดีท็อกของเราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
โอ้มีปัญหา ถ้าพูดถึงว่าเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ผมคนมีโรคประจำตัวเยอะ
ค่ะ มีอะไรบ้าง
ม้ามโต
ม้ามโต
ตับ
ค่ะ
ไวรัสบีลงตับ
ค่ะ
ไต
ไต
อ่าธาลัสซีเมียที่หมอเขาเรียกกันว่าธาลัสซีเมียเลือดจาง
ค่ะ หมดไหมคะ ยังห้าโรคแล้วนะคะ หมดหรือยัง
นิ่วในถุงน้ำดี
นิ่วหกละ
อ่า หมดแล้ว
ทั้งหมดหกโรคนะคะ หลักๆ ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยสาหัสสากัน แต่ละโรคเป็นมานานไหมคะพี่เก้าน
าน
กี่ปีได้คะ
ตั้งเป็นตั้งแต่อายุ ได้เกือบจะสามสิบอ่ะ
โอ้
แล้วตอนนี้
สามสิบห้าสิบแปดก็ยี่สิบแปดปี เป็นมาเกือบสามสิบปี
แต่ม้ามโตอ่ะ
ค่ะ
รู้ตัวว่าเป็นก่อนนั้น
ค่ะ
ทีนี้ช่วงนั้นเราร่างกายยังยังสู้ได้
ค่ะ
ก็ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่
ค่ะ
เพิ่งมาสุดสุดๆเลยปี สามเก้าสี่ศูนย์
โอ้ปีปี
พศ สามเก้า
ย่างสี่ศูนย์นี่คือทรุดหนักเลย
สุดหนัก
ทรุดหนักถึงขนาดยังไงคะพี่เก๊า
ต้องหามเข้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
โอ้ ต้องหามกันเลย
หามเพราะเพราะ
อืม
ขับรถอยู่น็อกไปเลย
ค่ะโอ้
นี่เรื่องจริงๆผมกลัวตอนนั้นขับเป็นลูกจ้างรถเมล์เขาสมก
ค่ะ
นึกว่า จะพาผู้โดยสารไปไปเสียชีวิตนะ
โอ
ทีนี้ดีเผอิญรู้ตัวว่าจะไปไม่ไหวก็เลย
้
บอกให้ผู้โดยสารลง
ค่ะ
ก็ลั้นขับจะให้กลับมาถึงอู่
ค่ะ
หลับไปเฉยๆ
โอ้ไม่อยากคิดเลยค่ะถ้าเกิดเราขับต่อทั้งที่มีผู้โดยสารอยู่บนรถเมล์อ่ะจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห ปีตอนที่สลบที่ ลูกน้องที่เป็นกระเป๋าพาพาไปหาหมอเนี่ยพอฟื้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นึกในใจว่ารอดมาได้ยังไง
ค่ะ
และคุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ท่านเป็นคนดีอ่ะ
ค่ะ
แย่เล่นว่า เป็นขนาดนี้ไม่น่ารอด
อืม
คนไข้เป็นถึงขนาดนี้ไม่น่ารอด
ค่ะ
คุณหมอพูดแบบนี้จริงๆก็เลย
ค่ะพี่เกา
แบบรักษาตัว
ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ถึงปี หกศูนย์นะ
หกศูนย์
ตีว่ายี่สิบปีเนี่ยก็รักษาตัวมาตลอด
รักษา
แล้วพี่เกาได้รู้ได้รู้จักกับอาหารเสริม G Arvee น้ำมันปลาแล้วก็ดีท็อกยังไงคะ
จาก สื่อวิทยุ
อืมฟังจากรายการวิทยุ
และก็มีเพื่อนบ้าน
ค่ะ
แนะนำ ให้ทาน ผลิตภัณฑ์เจียวี่
แล้วเริ่มทานตัวไหนก่อนหรือว่าเริ่มทานพร้อมๆกันคะ
เริ่มแรกคือทานสองตัว
ทานตัวไหน
บีมี่กับเจียวี่
อ่าตอนแรกทานสองตัวนี้ก่อน
ใช่
พี่พี่พี่เก้าทาน G Arvee วันละกี่เม็ดคะ
ทีแรกเลยทานวันละสองเม็ด
แค่สองเม็ดต่อวัน
ก่อนนอน
ก่อนนอน
แล้วก็มา ดีท็อก
แล้วบีบีมีดีท็อกตัวนี้
ตัวนี้ ดีท็อกตัวนี้ก็คือ อาจารย์แนะนำให้ทาน
ค่ะ
ก่อนนอน
ค่ะ
ซองหนึ่ง
วันละซอง
ใช่ก็ก็ทานแล้ว ก็ได้ผล เพราะตัวนี้เข้าไปล้างลำไส้แบบที่เราไม่ปวดท้อง
ค่ะ
ไม่ไม่ถ่ายมากถ่ายแล้วไม่เพลีย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาหันมากินตัวนี้อีก
อ๋อต้องสอนถามอย่างนี้ดีกว่า พี่เก้าทาน G Arvee อยู่ประมาณกี่กล่องถึงเริ่มดีขึ้น
คนแรกบอกโกงๆเลยว่าทานสองกล่องแล้วหยุด
หยุด เพราะอะไรถึงหยุด
หยุดเลยเพราะว่านึกว่าจะไม่ได้ผล
อืม
ทีนี้ไปเห็นคนที่แนะนำเราคือเพื่อนบ้านชื่อว่าฟาริดะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเห็นเขากินแล้วเขาสวยวันสวยคืนร่างกายเขาไม่โทรม
อืม ค่ะ
ก็เลยกลับมาทานอีก
กลับมาทานใหม่
ทานทีนี้ หก หกกล่องกล่องที่หกถึงได้รู้ว่า G R V เนี่ยตอบโจทย์คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ
มันปวด
ค่ะ
ปวดไปหมดตามแขนตามข้อ
อืม ค่ะ
พอหลังจากสองสามวันแล้ว หายปวด
หายปวด
หายปวดถามว่า ผมรู้สึกยังไง
ค่ะ
ไม่ต้องพูดรู้สึกว่าตัวนี้เจียวี่ตัวเนี้ย เป็นอาหารเสริมที่ คนที่จะป่วยหรือไม่ป่วยน่ารับทานเพราะว่า
อื ม
ตัวผมเองผมลองมามาหลายอย่าง
ค่ะ
อ่าเป็น <coughs> จะเป็นอาหารเสริมหรืออ่ายาบำรุง
ทานมาหมดละ
ทานมาทุกอย่าง
หมดเงินก็เยอะละ
เยอะ
อืม
ก็ยังไม่ไม่มีตัวไหนตอบโจทย์เหมือนตัวนี้
อืม
ผมหันมากินอีกประมาณน่าจะถึงใกล้ๆสามสิบกล่อง
โอ้ หมายถึงพี่เก๊าคนเดียวนี่นะคะ
ครับ
ทาน G Arvee ไปเกือบสามสิบกล่อง โอ้
ใช่
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาเริ่มทานตัวน้ำมันปลาด้วย
ก็ ตัวนี้ สำหรับน้ำมันปลาตัวเนี้ย ผมไปอบรมที่บริษัท
ค่ะ
อ่าประธานบริษัทอาจารย์ราชศักดิ์รองประธาน แนะนำ
อืม
แนะนำว่ามีผลประโยชน์อย่างไร
ค่ะ อืม
ผมก็เลยลองเอามาทานดู
ค่ะ
ตัวนี้ทานหมดไปสองกระปุกแล้วก็หยุดทานเพราะว่า
อืม
อ่าก็ได้ทานเจียวี่ เพราะตัวเนี้ย มันเป็นน้ำมันตับปลาที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
อืม พี่พี่เกาทานน้ำมันปลาวันละกี่
ตัวนี้ สองเม็ด
กี่ วันละสอง
ใช่
ทานไปทั้งหมด
สองกล่อง
สองกล่องแต่ตัวเนี้ยสุดยอดมากทานไปเกือบสามสิบกล่อง
สองกระปุก ใช่
ระยะเวลาที่ทานทั้งหมดกี่เดือนจำได้ไหมสามสิบกล่องเนี่ย
ใกล้ๆที่ที่ผมเริ่มทานมาถึงทุกวันนี้ก็
ค่ะ
น่าจะประมาณแปดเดือน
ประมาณแปดเดือนนะคะ เกือบสามสิบกล่อง น้ำมันปลาสองกระปุก
ที่
บีมี่ทานไปกี่กล่อง
บีมี่ผมตัวผมเองทานไปห้าซองเอง
อ๋อครึ่งกล่องเอง นะคะ
นอกนั้นก็เป็น เป็นแม่บ้าน
แม่บ้านทาน
ทาน
อ่ะทีนี้
เพราะว่าแม่บ้านเขาไม่ได้เป็นโรคอย่างเรา
อ๋อ
เขาเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้
ค่ะ พี่พี่เก้าขาอย่างนี้ น้องสอนอยากรู้ว่าหกโรคที่พี่เก้าเป็นมาทั้งหมดเกือบสามสิบปีเนี่ย แต่ละโรคเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างหลังจากทานทั้งหมดเนี่ย
ดีขึ้น
สรุปให้น้องสอนฟังนิดนึง
ถามว่าดีขึ้นไง ผมว่า G Arvee เนี่ย มันเป็นอาหารเสริมที่ที่ทำให้ผมร่างกายผมดีขึ้นมาก
อืม
จากที่ผมทำงานไม่ไหว
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ได้คุย อ่า ออกไปทำนาตัดหญ้าเองใส่ปุ๋ยเอง
อืม ค่ะ
อ่า แต่ยกเว้นฉีดยาเพราะเป็นสารเคมีไม่เอา
ค่ะ
อ่า ติดเครื่องวิทน้ำทำอะไรได้ทุกอย่างแม้กระทั่งขับรถทางไกลก็
อืม
ไปไหว
ไกลถึงไหนที่ขับรถได้
ไกลถึง มากสุด ทางอีสานก็ถึงหนองคาย
หนองคายนะคะ
ขับคนเดียว
โอ้
พาแม่บ้านไป เยี่ยมญาติมั่งไปเที่ยวอ่า ที่อุดรมั่ง ก็ขับ
ขับมือเดียวด้วย ไม่มีใครเปลี่ยน
ไม่มี
สุดยอดมาก
รับประกันเลยว่าไม่มีใคร ที่จะขับ อายุเท่าผมเนี่ยผมก็ ถ้าแล้วเป็นโรคอย่างผมนะไม่มีใครทำได้อย่างผม
ค่ะ
เพราะตัวเนี้ยช่วยผมได้เยอะ
ค่ะ
ขับไปแล้วไม่ ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเออจะเหนื่อยจะล้าแต่พอรู้สึกล้าก็
ค่ะ อัดเข้าไปอีก <laughs> สองเม็ดทันที
กินสองเม็ด ก็ไปต่อ
ค่ะ
มันรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวย
ค่ะ สุดยอดมาก
แล้วเรื่องที่เราเป็นโรคอยู่
ค่ะ
ตอนนี้ก็ ม้ามนี่ไม่ปวดแล้ว
อ่า ไม่ปวดละ
ถามว่าจะหายไหมแต่คงยังไม่หายเพราะว่าเราเป็นมานาน
นานมากด้วยค่ะ
นานมากแต่ ที่หมอ ตรวจเจอคือ ตับอ่อน ไวรัสบีจะลงตับ
อืม
ถามว่าผมมีอาการยังไงตัวนี้ผมว่า ถ้าไปให้หมอตรวจตัวนี้หมอคงตรวจไม่เจอแล้ว
<laughs>
ผมว่า
ค่ะ
คือกินผมกินแล้วเนี่ยผมไม่ต้องหายหรอก
ค่ะ
ให้ร่างกายดีขึ้นมีกำลังทำงานมีกำลัง ไปไหนไหนได้ผมว่าตอบโจทย์มากที่สุด
ค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ใช่
นะคะ
แล้วน้ำมันกับปลาตัวเนี้ย
ค่ะ
ที่ผมทานเนี่ยนะผมรู้สึกว่า มันไม่ไม่ไม่มึนหัว
อืม
เลือดมันหมุนเวียนดี
ค่ะ
ใจผมคิดนะ
ค่ะ
แต่อาการที่ผม ที่เป็นเป็นอยู่อะแล้วมากินตัวเนี้ย แม่บ้านก็บังคับให้กิน พอเราจะคอยจะไม่กิน เขาก็บอกกินเลยเนี่ยตัวเนี้ยมันช่วยได้เยอะ
อืม
ผมว่าแต่ที่ผมติดใจที่สุดคือเจียวี่ ที่สุดมากที่สุด
<laughs> กลับมาย้ำเรื่องเดิมว่านี่น้องสอนทานไปเกือบสามสิบกล่องนะคะคนเดียวนะคะเอาละค่ะช่วงสุดท้ายละน้องสอนให้พี่เก้าฝาก G Arvee พระเอกเนี่ยแล้วก็น้ำมันปลาดีท็อกกับคนไทยทั้งประเทศเลยให้ถึงหนองคายเลย
โอ้ถ้าให้ผมปากนะ ผมว่า ถ้าคนที่ป่วย
อืม
ลักษณะอย่างผมหรือคล้ายๆหรือใกล้ใกล้เคียงกับผมเนี่ย
ค่ะ
สมควรที่จะทานมากที่สุด
ค่ะ
แต่คนที่ยังไม่ป่วย ถ้าใครลองทานดูแล้ว คนอยากสวยก็ได้สวย เพราะว่าผมเห็นเพื่อนผมที่แนะนำให้ผมทานนี่
<laughs> ค่ะ
เขาอายุ หกสิบห้า หกสิบหก
ค่ะ
ตอนนี้เขาสวย
อื
ผมถึงได้การันตีได้ว่าเจียวี่เนี่ย
ม
ทำให้คนหน้าตึงหน้าขาวผ่อง
ค่ะ
อ่าที่ที่ที่คบกันอยู่นะเพื่อนที่คบกันอยู่เขาแก่กว่าผม
ค่ะ
ที่แนะนำให้ผมผมทานเนี่ย
ค่ะ
เจียวี่ตัวนี้ตอบโจทย์มาก
ค่ะ
และคนไหนที่ อ่าเป็น เกี่ยวกับ ระบบย่อยไม่ดี
อืม
ผมว่าบีมี่ช่วยได้เยอะ
ค่ะ
เพราะว่าประสบการณ์จาก แม่บ้านผมเอง
ค่ะ
ถึงได้รู้ถึงได้กล้าการันตีแล้วตัวผมเองเนี่ยได้กินไปห้าห้าซอง
อืม
ถามว่าดีไหม ตอบว่าดีมาก
ค่ะ
ยังไม่เคยกินยาถ่ายตัวไหนที่ดีท็อกแบบบีมี่
อืม
อันนี้เรื่องจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ย ทานไปหนึ่งซองเนี่ยประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
รู้ผลแล้ว
ค่ะ
เขาจะเริ่ม ทำให้เรารู้ว่าเออเราต้องถ่ายแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า ผมเคยกินยาถ่าย
อืม
ตามร้านหมอ
ค่ะ
ก่อนจะถ่ายปวดแทบตาย
<laughs>
ผลิตภัณฑ์เจียวี่เนี่ยนะ ผมบอกกับ ชาว ชาวบ้านทั่วไปอ่ะ
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราเนี่ยสามารถ อ่าแตะต้องได้
อืม
เพราะราคาก็ไม่สูงนัก
เอื้อมถึง
เอื้อมถึงเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นถ้าป่วย ผมว่าอยากให้ทานเลยอ่ะแต่ถ้าคนไม่ป่วยอยากป้องกันไว้
อืม
จะดีมาก
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
อ่า <coughs> ขอแนะนำ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ
ฝากพี่น้องทั่วประเทศ
ได้เลยค่ะนะคะ
ถ้าคนไหน คิดอยากจะลองคืออยากจะบำรุงร่างกายผมว่า จี เอ วี ตอบโจทย์ดีที่สุด
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เก้า
ครับ
ขออนุญาตนำเสียงของพี่เก้าเป็นวิทยาทานนะคะให้คนไทยทั้งประเทศได้รับฟังนะคะนี่คือความรู้สึกจากใจนะคะพี่เก้านะคะหกโรคนะคะที่เป็นมาเกือบสามสิบปีนะคะดีขึ้นตามลำดับนะคะขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้ตัวน้องสอนเองแล้วก็พี่เก้าต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ สวัสดีครับ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและ